เคยรู้สึกเหนื่อยกันใช่ไหมคะที่เราต้องไปเลียนแบบคนอื่นเพื่อที่จะสำเร็จนะคะไปลงเรียนคอร์สมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วก็อาจารย์คนนู้นก็บอกว่าให้ต้องทำแบบนี้นี่นี่นี่นะแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราก็ตั้งใจทำตามโค้ชตามอาจารย์ที่เราไปเรียนมาเยอะแยะใช่ไหมคะแต่เราไม่เห็นประสบความสำเร็จสักทีแล้วก็รู้สึกเหนื่อยด้วยถ้าเรากำลังรู้สึกเหนื่อยนะคะแปลว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยกำลังเลียนแบบคนอื่นซึ่งมันไม่ใช่ตัวเราเลยค่ะวันนี้ครูธัญญ่าเนี่ยมีเคล็ดลับมาบอกนะคะว่าจะทำยังไงให้เราสามารถสำเร็จง่ายๆในแบบของตัวเรานะคะทั้งโฟทั้งฟินเลยค่ะความลับที่ครูธัญญ่าจะมาบอกเนี่ยนะคะมีศาสตร์อยู่ศาสตร์หนึ่งค่ะที่ค้นพบค่ะว่ามนุษย์เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่เก้าแบบเลยนะคะซึ่งในเก้าแบบนี้มีกุญแจแห่งความสำเร็จเนี่ยซึ่งแตกต่างกันไปตามแต่คนเก้าแบบนะคะในคนเก้าแบบเนี่ยค่ะมีแบ่งกันเป็นอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้ความรู้สึกค่ะหรือ feeling นั่นเองอารมณ์ความรู้สึกในการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตให้สำเร็จค่ะกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มที่ใช้สัญชาตญาณก็คือร่างกายหรือเขาเรียก body sensing นะคะในการขับเคลื่อนชีวิตค่ะกลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ใช้หัวสมองเลยค่ะก็คือเป็นกลุ่ม logic ซึ่งต้องใช้เหตุใช้ผลในการดำเนินชีวิตค่ะนี่ค่ะเคล็ดลับนี้เองค่ะที่ทำให้คนเราเนี่ยประสบความสำเร็จในวิถีที่แตกต่างกันทีนี้มาดูกันค่ะว่าในสามกลุ่มเนี่ยจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีกสามกลุ่มด้วยกันนะคะก็กลุ่มแรกเลยจะเป็นกลุ่มที่ใช้อารมณ์และความรู้สึกนะคะในการเข้าถึงความสำเร็จเขามีอยู่สามเบอร์นะคะก็คือเป็นเบอร์สอง สามแล้วก็สี่ค่ะเบอร์สองค่ะเป็นเบอร์ที่ต้องการช่วยคนต้องการให้ความช่วยเหลือคนค่ะเขาจะสำเร็จเมื่อเขาได้ออกไปช่วยคนได้ให้เบอร์ที่สามเบอร์ที่เป็น The Winner ค่ะเบอร์สามเนี่ยค่ะเขาจะใช้ความสำเร็จจากการเป็นที่หนึ่งค่ะยืนอยู่ในอันดับหนึ่งของแท่นทุกแท่นเลยค่ะอันนี้ค่ะมันถึงจะเติมเต็มความสุขและก็ความสำเร็จของเขาเบอร์สี่ค่ะเป็นกลุ่มศิลปินนะคะเป็นกลุ่มที่จะมีความสุขและสำเร็จเมื่อเขาได้สร้างสรรค์ผลงานให้กับโลกใบนี้ค่ะและทำให้เขาเติมเต็มความรู้สึกคนพิเศษของเขาคนเดียวในโลกนี้ที่เป็นแบบนี้เท่านั้นอ่ะถัดมานะคะเป็นกลุ่มที่ใช้ body sensing หรือสัญชาตญาณในการสำเร็จนะคะมีเบอร์หนึ่ง แปดแล้วก็เก้าค่ะเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่า perfectionist นะคะคนที่สมบูรณ์แบบค่ะเขาจะสำเร็จด้วยความรู้สึกที่เขาสมบูรณ์แบบนั่นแหละค่ะความสำเร็จของเขา เบอร์แปดนะคะ The Boss ค่ะ เป็นคนที่ต้องการรักษาความยุติธรรม ต้องการปกป้องค่ะ เมื่อเขาได้รู้สึกว่าเขาได้ออกมาปกป้องคน เป็นผู้นำคน นั่นแหละค่ะ ความสำเร็จของเขา เบอร์เก้านะคะ เป็นพวกรักสันติค่ะ ต้องการความสงบ จังหวะชีวิตของเบอร์เก้าเนี่ยเขาจะเป็นสล็อตคือเนิบๆ นั่นคือความสำเร็จของเบอร์เก้าค่ะ เขาจะมีความสุขและสำเร็จเมื่อเขารู้สึกว่าเขาได้รักษาสันติสุขความสงบให้กับคนรอบข้างค่ะ มาที่กลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นกลุ่มที่ใช้หัวสมองค่ะ เป็นกลุ่มที่ใช้ตรรกะและก็เหตุและผลในการดำเนินชีวิตค่ะ กลุ่มนี้ก็จะมีเบอร์ห้า หก และก็เจ็ดนะคะห้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มพวกนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ ชอบมากๆเลยไอ้เรื่องความรู้เนี่ยค่ะ อะไรที่เป็นความรู้เนี่ยมันจะ fulfill เขาแล้วก็เติมเต็มความรู้สึกสำเร็จให้กับเบอร์ห้านะคะ ต่อที่เบอร์หกนะคะ เป็นกลุ่มที่เป็น Family Man นะคะ หรือว่าคนที่รักครอบครัวมากๆเลย เพราะเบอร์หกเนี่ยความสำเร็จของเบอร์หกคือความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตนะคะ การที่เขามีครอบครัวที่มั่นคงอบอุ่น การงานที่มั่นคงนี่คือหัวใจของเบอร์หกเลยค่ะ มาที่เบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ดเป็นกลุ่มที่ชอบเสพสุขค่ะ ก็เป็นเหมือนผีเสื้อที่โบยบินไปเรื่อยๆ เชยชมดอกไม้ดอกนี้โผไปดอกนั้นทีบินไปดอกนู้นที นั่นคือความสุขของเบอร์เจ็ดค่ะอ่าทีนี้ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวเองเบอร์อะไร เดี๋ยวครูธัญญ่าจะมีลิงก์ใส่ข้างใต้นะคะ เพื่อให้ทุกคนเข้าไปลองตอบคำถามดูค่ะ แล้วจะรู้ว่าคุณเบอร์อะไรค่ะสำเร็จง่ายด้วยการรู้จักตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่เราจะสำเร็จเมื่อเรารู้จักตัวเราเองอย่างดีค่ะ เราก็จะค้นพบความสำเร็จได้อย่างง่าย flow แล้วก็ฟินมากๆเลยค่ะ และถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านั้น ครูธัญญ่าจะมีคอร์สออนไลน์นะคะ ที่จะช่วยให้ทุกเบอร์นะคะ ทุกประเภทเนี่ยมีความสุขและก็สำเร็จทั้งในด้านครอบครัว ส่วนตัวชีวิตการงาน และก็ธุรกิจได้ค่ะ ถ้าคุณรู้จักตัวคุณเอง และคนรอบข้างและคนในครอบครัวนะคะ เราจะมีความสุขแล้วก็สามารถอยู่กับครอบครัวดูแลลูกได้ เพราะรู้ว่าเขาเบอร์อะไร รู้ว่า Key Success ของเขาคืออะไร เราก็จะส่งเสริมเขาในทางที่ประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นครูธัญญ่าเปิดคอร์สอันนี้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้า ซี เอฟ ใต้ลิงก์วันนี้นะคะ เราจะให้อยู่ที่ แปดพัน บาทค่ะ อย่าลืมเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ เวลาไม่เคยรอใครค่ะ ซี เอฟ เลยค่ะ ครูธัญญ่าธัญลักษณ์พงศ์ประสบโชคชัยค่ะ เจอกันในคอร์สนะคะ